เฮาสิมาอันล้างเนาะจ้ะลองสิล้างสติกเกอร์นี่ออกเนาะฉลากล้างออก เฮาก็สิแช่แกในน้ำ เย็นเนาะจ้ะ ว่ามันสิล้างออกง่ายบ่เนาะ สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ แช่ไว้จังซี่จ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่ามันสิล้างมันสิดึงออกง่ายบ่เนาะจ้ะเฮาสิตั้งเวลาไปเนาะ เฮาสิตั้งเวลาไปประมาณห้านาทีเนาะจ้ะ เฮาสิมาลอกออกเนาะจ้ะเนาะ นั่นมาถึงห้านาทีดีเฮาจะมาแกะออกเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะแค่นี้ก็ออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ ออกง่ายๆเนาะจ้ะ แกะง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ มาถึงห้านาทีเนาะจ้ะ เห็นบ่ ถูก็ออกแล้วเนาะจ้ะนี่แค่ถูนิดหน่อยเพราะมันเป็นนมเนาะมันเป็นกาวเนาะจ้ะ แค่นี้ก็ออกแล้วเนาะ เฮ็ดสะอาดง่ายเนาะจ้ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราสิเช็ดกับผ้า เห็นบ่จ้ะ สะอาด สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิมาแชร์ มาแชร์การ ติดฉลากหรือว่าติดวันเดือนปีหรือว่าติดอิหยังในกระปุก เอ่อหรือขวดบรรจุภัณฑ์ของเฮาเนาะจ้ะเนาะก็สิมีเอ่อสิเป็นแยมหรือว่าสิเป็นเอ่อน้ำพริกสิเป็นเบียร์หรือว่าเป็นเอ่อเครื่องดื่มต่างๆที่เฮาเอ่อเฮ็ดกินอยู่กับบ้านเนาะจ้ะเฮาสิเฮ็ดเอ่อสติกเกอร์แบบนี้เฮาเฮ็ดในคอมเสร็จแล้วก็ไปปริ้นออกมาเนาะจ้ะ อ่าปริ้นออกมาแล้วก็มาแล้วกระดาษ ซี เอ แบบนี้แล้วเราก็สิมาตัดติดมื้อนี้เฮาสิติดในขวดเบียร์เนาะเฮาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะใส่อีหยังแหน่เนาะ ว่ามันสิติดขวดดีเนาะจ้ะเป็นวิธีเอ่อที่ เพิ่นแชร์กันมาเนาะจ้ะเนาะก็อยากมาแชร์ต่อเนาะจ้ะ อันเฮาก็สิมีนมนมจืดเนาะจ้ะเป็นนมจืดนมดื่มเฮาธรรมดานี่แหละจ้ะเป็นนมจืดนมสดเฮานี่แหละ ก็สิมีถ้วยสำหรับใส่เนาะจ้ะอันดับแรกเฮาก็มาตัดตัดก่อน ตัดฉลากและยี่ห้อของเฮาก่อนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สิมาตัดเพราะว่าสามี ไปฉีดวัคซีนแล้ว บ่สำบายเนาะจ้ะก็เลยลงมือได้เฮ็ดเองเนาะจ้ะก็เลยแอบเฮ็ดคลิปหน่อยนึงเอามาแชร์เพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดจังไดเนาะบางคนหลายคนอาจสิฮู้แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบางคนอาจสิบ่ฮู้ก็เลยสิอยากมาแชร์ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะตอนอันดับแรกเฮาสิมาตัดก่อนเนาะจ้ะมาตัดก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ ตัดกระดาษ ให้ได้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เลยใส่คัตเตอร์แล้วจ้ะมีคัตเตอร์แล้วก็ ไม้บรรทัด เหล็กหรือพลาสติกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ วัดตามนี้ ถ้าเป็นกลมๆก็ใส่กรรไกรเอาเนาะจ้ะเนาะ มันสิมีแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยมเนาะ ต้องเฮ็ดให้ตรงเด้อจ้ะพี่น้อง คอยเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ต้องมือนิ่งๆอีหลีแต่บ่ทันเบี้ยว เพราะว่าเคยตัดแต่ตัวกลมๆเนาะจ้ะ เราก็สิใส่นมเนาะจ้ะเนาะใส่นมไปจักต้องหลายปานใดเนาะจ้ะเราบ่ใส่ ประมาณนี้ เราก็สิมาเอ่อ ใส่นมจนว่ามันเปียกเนาะจ้ะเฮ็ดเปียกๆเนาะจ้ะเนาะ เราพยายามอย่าให้เขาขึ้นมาข้างบนเนาะจ้ะ ก็มาแปะตรงนี้เลยจ้ะ ตรงที่เราอยากได้ แปะให้เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะ ต้องขยับตอนที่มันเขาเปียกๆอยู่เนาะ คิดว่าระหว่างกึ่งกลางแบบนี้เนาะสิสวยเนาะจ้ะ ได้ เขาได้เอ่อ ทีแล้วเขาก็ ให้เร่งมันก่อนจ้ะพี่น้องอืมได้ไปเลยแบบนี้เนาะ เขาก็ ติดไปเลยจ้ะเบาๆซะก่อน ไล่น้ำนมออกก่อนนะจ้ะไล่นมออกก่อน แล้วก็สิมีเอ่อฟองน้ำซับแน่เนาะ เป็นฟองน้ำฟองน้ำซุปน้ำหมาดๆเนาะจ้ะ มาเช็ดออกจักหน่อย ติดทนนานนะจ๊ะ นี่ มันจะติดทน นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ติดทนอ่าสิให้เบิ่งเนาะจ้ะอันที่เราเคยติดไว้แล้วเนาะ ตัวนี้ที่เราเคยติดไว้เนาะ ตัวนี้เราเคยติดเห็นบ่มันบ่หลุดออกไปล้างน้ำแล้วก็บ่หลุดได้จ้ะนี่ เอ่อเป็นขวดน้อยๆเนาะนี่ ขวดปอกๆจังซี่เนาะเบิ่งว่าเอามาวัดเบิ่งก่อนว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงใด เราก็สิมาวัดเบิ่งเนาะ วัดเบิ่ง บ่ยากตัวนี้เนาะ ตัวนี้บ่ยากเนาะจ้ะใส่ได้เลยเนาะ <laughs> ลงแบบนี้ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พยายามจับตัวนี้เนาะ มีอ่า อันนี้แบบ เช็ดมือพร้อมเนาะจ้ะนี่ตัวนี้ เป็นเอ่อฟองน้ำ เบิ่งหัวท้ายเนาะ เราก็ติดไว้เลยจ้ะเอาไว้ก่อนเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้กระดาษเขางอเนาะจ้ะเนาะเอาเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ ติดจังซี่ไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยขยับจักหน่อยเนาะ ขยับได้ที่แล้วเสมอแล้วเราก็ ติดลงไปเลยจ้ะพี่น้องติดเห็นบ่จ้ะ ง่ายๆติดลงไปเลยจ้ะ เอาก็ไล่นมออกมาเนี่ย ให้มันสนิทให้ไล่ฟองอากาศออกเนาะจ้ะเนาะเบิ่งว่ามันเสมอยัง ออกแบบนี้เนาะจ้ะ เห็นบ่นมเขาก็สิแลนออกมา ไหลออกมา พอนมไหลออกมาเขาก็เซ็ตเลยเนาะจ้ะพี่น้องเซ็ตแบบนี้ เซ็ตออกว่ามันเหนียว มันเหนียวคือกาวเลยจ้ะ เห็นบ่มีมีมีฟองตรงนี้มีฟองอากาศเห็นบ่ อันมีฟองอากาศเขาก็นิ้วไล่ไล่ออกเนาะจ้ะพี่น้อง ไล่ออกแบบนี้ผู้ใดสิเอาไปติด เอ่อน้ำพริกหรือว่าเฮ็ดแยมเฮ็ดหยังเขียนวันเดือนปีติดเอากระดาษเฮาธรรมดาเอาปากกาเขียนออกก็ได้จ้ะ บ่ต้องไปปริ้นมันสวยงามขนาดนี้หรอกอันนี้สามีเพิ่นมักโดยส่วนตัวแล้วเพิ่นมักเนาะมักเฮ็ดเบียร์ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ขวดน้อยๆตะหักตะหักตะเปาะตะแปะ นี่จ้ะแห้งดีแล้วเนาะจ้ะเนาะ แห้ง แป๊บเดียวก็แห้งแล้วเนาะจ้ะ ก็ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่เราตัดเตรียมไว้เนาะแต่เฮ็ดครั้งต่อไปเนาะจ้ะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะทุกคนก็มีสาระเล็กๆน้อยๆเอามาแชร์กันเนาะจ้ะ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเฮาเนาะจ้ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็กราบสวัสดีและก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ ขอให้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้อร่ำๆรวยๆทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า